ไม่อยู่ด้วยกันป่ะไอ้สองคนอ่ะ ไอ้คีมาไว้ลามานอ ไอ้เหี้ยตกกันนะถามจริง
อย่าเลยอย่าเลย
ครับ ความรู้สึกเป็นไงวะ ผมอยากสัมภาษณ์
โทษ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 
มึงดูมึงดูตัวดึงโหดจังนับ
โอ้ย
เอาไปยี่สิบ
นอเด็กแล้วเออ
ไปที่ลำนอ ลำนอแม่ขายโต้ดี
โอ้ย
เออ
เฮีย
พูดมากจังกับมันอ่ะ
กลัวอะไร
นี่ครับ
เออเหี้ย
แม่ง
เด็กเกียร์นะครับได้หาครับโตแต่ตัวครับผม
ตัวละตัว
จะคุยว่างั้นแหละ ไอ้เฮียไม่ก็ไม่มีแต่ไม่พูด
ฟังฟังกันบ่นไว้นะครับ
คุยว่าไงเอ๊ ลำนอมึงเงียบไหมวะ
อืม
กูเพื่อนมึงนะเว้ย คุยกูก่อนเร็ว
กูว่ามันโรคจิตแล้วอ่ะเฮ้ยมันโรคจิตใครเป็นเพื่อนมันตอนไหนวะ
เห็นเพื่อนตอนไหนยังไม่รู้เลย
<laughs>
กูจะตบ หรือกูตบลำนอแตกแล้วนะ
ดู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 มันดู
ไอ้ขี้เมาพ่อมันตายเดินฝางอ่ะ
แม่งโรคจิตแล้ว
นะ
โดนด่าพ่อมึงตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวสะบัดโอ้โห
เอ็งไม่ได้ว่าเลย
ไอ้คิดว่าเป็นผัวเมียได้
ดันบนดิดันบนดิ
เหี้ยบ้าสัส
ดันบนดิ เอามาบนต่อกันหมดตอนไหนวะ
จัดเลยถ่ายป้อมนะ
จะมาก็บอกจะมาก็บอกนี่ช่วยหน่อย
มันไม่โดน ออกบิงแน่ ไม่เงียบเลยวะ
เนี่ย
ไอ้ดาบพูดต่อ
จัดเลย จัดเลยครับ
ไอ้น้องเจ็บแม่
รออะไรอ่ะ
จะเป็นแล้วต้องไปที่
เออ
เอ้ยช่วยหน่อย
มึงตีทำไมคนก่อนหนานะฮะ
เอ้ยเหลือกูคนเดียวเฮ้ยช่วยหน่อย
ว่าสับร้อยยี่
ต่อไปก็ไม่เหลือ
เย้
ร้อยยี่
ละสมัยก็ไม่เหลือละ
หมอปะเนี่ย ยี่ห้ออะไรดีมาซุปเปอร์ท็อปเบอร์ตาย
สาม สอง
ไปนี่ไง
ไป
เรียบร้อย
เจอโซเก็บ
ตามซอย เดี๋ยว มามาฟังบนต่อยอันหนุกดี
ใครกดคอนเนี่ยฮะ
อ้าวกดอะไรเหี้ยอะไรทีมกำลังได้เสียอยู่
กดเลยรออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไอเต้ชัวร์เลย
กดกดหวยอ่ะ
ไอเต้ชัวร์เลยเลย
ไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กด
มึงเป็นอะไรขี้เมาไปกินเหล้าไป ไอ้แก
ขี้เมา
ไอ้ตูดไอ้
อืม กูว่ามันนั่นแหละเป็น แม่ง
มันไม่โรคจิตอ่ะเหมือนดมกาว
พูดแม่ง
มึง
เลย
เออ
โตยังวะ
กูว่า
ไอ้เหี้ย
ตรงกาวเล่นฮอน
เหี้ย จะเป็นไหม ไม่เป็นไอ้ขี้แม่งไอ้แม่ง
ดูดูมันพูดมากเลย
ไอ้สัตว์
อ๋อสงสัยเพื่อนลิฟทายหรือเปล่าวะ
ใช่มาสอง
เพื่อนมันลิฟทาย
นี่ล้างแม่งเลย
มึงดูไอ้ขี้เมามึงร้ายกูทำไม
แล้วมันคุยอ่ะ
มึงคุยอะไรอ่ะ
อืม
กูใช้ skill ของกู
ไปไอเด็กเหี้ยหีไอเด็กเหี้ยหีไม่เป็นจะตบเป็น
ยังไม่เป็นพ่ออ่ะพังรูกลางแม่งมันแตกอ่ะ
มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงจะสื่ออะไรฮะ
เอาแม่งที่หายเลยสัตว์
จะเอา จะเอามันตินมางั้น มึงไปร้านค้า สิบบาททั้งนั้นได้กล่องอ่ะไอ้เหี้ย
อืม
แถวบ้านกูขายสิบบาทแถวบ้านมึงขายเท่าไหร่ไม่รู้นะ
สองบาทบ้านกู
เก้าร้อย
พระรามสองอ่ะ อะไรสองบาทพ่อเชยสัตว์กูขายสิบบาท
อู้แพงไอ้สัตว์
แพงอะไรกูขายสิบบาทแต่กูไม่จ่ายออกมากูรำคาญเว้ย
เสียงแม่งยังพูดไม่ชัดดูเหมือนลิ้นไก่ไม่สั้น
มึงเจ๋งอะไรสัตว์
เสียงพูดไม่ชัด
กูอ่ะนักเลงเก่า ไม่เคยนักเลงใหม่อ่ะ
เลย
โหดไปไหน
พระรามเก้า
ลิ้นไก่สั้น
อืม เอาดิเตรียมเอาดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เด้เด้
เรียบร้อย
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งมันยาอ่อนเลยสัตว์
เป็นตัวอะไรวะแม่ง
เราเกิดก่อนเดี๋ยวก่อน
พ่อมึงตายแย่งคีกูอะฮะ
เฮ้ย
อืม
พูดอะไรต่อ
ไม่มีอะไรพูดแล้วมัน มันกำลังคิดอยู่
โซชาร์จ
เอ้โซชาร์จโซชาร์จเกียเพิ่งเห็นโซชาร์จ
เจ็บไปแน่เจ็บไป
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนอกน้ำมันน้ำมันน้ำมันน้ำพ่อตาย
ชนะวะ
ชนะดิ
พ่อตายพ่อตาย
ถ่ายป้อมเลยถ่ายป้อมถ่ายป้อมเลย
ตีตีเอ็นเอเอ็นเอสัตว์เอ็นเอเฮียเอ็นเอเฮียเอ็นเอคอนเอ
ดูดูพูดมาก
โกเด้โกเด้
คอนนี้ อะไรวะเออยังว่าอยู่ มังกี้เกินมังกี้เกิน
อันมานองมีปีกก็ว่ะ
ดันต่อดันต่อ
ไม่มีกูมนุษย์ธรรมดา
ดันต่อดันต่อแล้วแล้ว
เฮ้ยมึงเอาป้อมก่อนเดี๋ยวมันจะกลับมามึงดูเพื่อนกูนี่
ดันต่อ
ร่อนยังเอาไปเบส มึงถึงไปเบส
นี่ไงตายเฮ้ยเกือบตาย
มึงทำอะไร
เอาต่อดิเฮ้ย
เรามนอ ฮะถามคำเดียวเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
มันมีบิงนะ
มึงทำอะไร
พูดมาก
กลับมานะ
เรื่องมันนอตายกูจะขำแม่ง
มันไม่เคยเพื่อน ถามที่พี่ไม่มีเพื่อนเหรอ
โดนเอาโดน เจอกี้
เว้ย
อุ้ยอุ้ยหนี
โดนไปดิเจ็บไปดิ
เออ
เจ็บไปมันนะเจ็บอันมังกี้เจ็บไม่ใช่เรวานอร์เจ็บ
ไม่เคยเห็นมันนอเกิดไอ้พวกเด็ก
มัน มันโดเพียง
เด็กเกรียน
อืมเนี่ย
ไอ้โตแต่ตัว ว่า เที่ยวว่า
ต่อคิดติคอนมาก่อนอ่ะ
ออกใจแล้ว ยืนฟันไม่น่าฟัง
เรามานอมึงโดนเอาโดนมึงโดน
อืม
โดนโดนอุ้ยอุ้ย
พองตายวะ
นี่ไง นี่ไง
มึงตายเพื่อน
จับเอ้า
โอ้
โอ
โหสเกล้
my god
โอ้โหเสียงกวนตีนมากเลย
จังหน้าจังหน้า
ทำอะไรดูดู นี่นี่
นะ
นี่
ดูดู
แล้วเกิดเอาไหม
โดนโดนโดน
อ
ทำหืล่อทำหล่อเอาตาดิเอาดิ
ม
จงหนบจงหนบจงหนบ
The Hellborn have destroyed a
พูด
เหี้ย
Legion tower.
มากเหี้ย อยากจะรู้ยังอายุอะไรอะ
มันเอาโซติดได้อยู่นะน่ะมันเอาโซติดได้อยู่นะ
เฮ้ย ไม่มีคนคุยกูเลย
มันไม่เอา
กูสาบเปิดไมค์คุยมาทั้งเกม
กันนะ
ไม่มีใครอยาก
อืม
กูเหงาไอ้เหี้ยคุยกูหน่อยเร็ว
คุยกับมึงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนฝูง
เฮ้ยเอาดิเฮ้ย
อู้เฮ้ย
ไอ้อารักหน้าอารักหน้าดิ
มีสองตัว
ก็เอาอารักหน้าตัวหนึ่งดิลิฟไทยก็มาแล้ว
หืมเป็นขบวนครับ
ดูจะตายควาย
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มีถุง
<laughs> มันหนีเลยมันโดน
ไปเว้ย
เปิดนั่น
กูชอบสดไม่ชอบใช้ถุง
อืม
นี่ไง
แล้วเพื่อนเราหัวแล้วเพื่อนเราหัว
ที่เอาตายหนึ่ง ตายเออสวย
เอาดิ
เฮีย เอา
ตายดิ
ตรงที่แปดสิบ
เดี๋ยวออกหาเขา
เออ ใคร
เย้แม่งเป็นแม่งเป็นแม่งเส้นสเต็ปป่า
มึงควายหาไม่เจอ
เย้แม่งวอล์กไปแล้วเก่งจับใจ
เฮ้ยสเต็ปป่า ควายหาเองไม่เจอ
เดี๋ยวว่า
Shall perish. My might will shape the earth.
ทำเพื่ออะไรอะฮะ ไอ้ขี้เมา
Don't waste your
โอ้โห
โดมันด่ามึงอะดิโด
อืม
ด่ามึงอะ
มึงคุยอะไร
มีแล้วแล้ว
ไอ้ขี้เมา มึงคุยอะไรขี้เมา
ให้ดูเพื่อนไม่ขำเลย
ไอ้สัตว์
อืม
กินเป็นนะเราอะ
แต่ว่า
ฮะ กูยอมรับกูกินไม่เป็นเว้ยกินแต่นม
นมแม่ง
เสียงไอ้สัตว์ ไอ้นมแม่มันก็ดูดประจำเลยเฮีย โคตรเค็มเลยเฮียหัวนมก็สีดำ
ยานยังยานยัง
กูยาในเฮียกูเตะประจำเลย
โอ้
กูดึงอ่ะ
ไม่ดึง
กูดึงยาเลยอ่ะ
บาปต้องมาคาเนี่ยแม่ง
สมมติยิงปืนจากหัวหัวใจแม่งอ่ะยิงไม่โดนหรอกไอ้เฮีย
เราปอดแม่ตัวเอง
ตกไปอยู่ที่สะดือ ควยนมควยโคตรยาเลย เฮีย
เฮ้ยได้กับตีมั้ง
มึงบ้าวเนี่ย
อืม
Calmly.
มึงเก้พ่อมึงตายเลยสัตว์
เออ
ด่ามันจี้อีกไอ้เหี้ย
มังเกียนผิดอะไรไม่รู้
เราไปนอนมาหาพ่อเอาเว้ยสัตว์เอาเว้ย
สร้างเอาอ่ะพ่อมึงนะเอาดีเอาดีด้วยนะว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหโช
อืม
เหี้ย
เยงเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยล้มหมด
ทำอะไรกันวะ
ตายเลย
ทำอะไรกันแล้ว อืม
กลับบ้านเลยอยู่รอ
อะไร
ไหวละหนีละหนีละหนีละ
เฮียอะไรกลับบ้านเลย
เฮ้ยนี่ เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ย นี่ไงตายหมดเปิดเอลเดอร์วิ่ง เปิดเอลเดอร์วิ่ง
ฟรีมะนาวหมดไอ้เหี้ย
โอ้ถ้ามานามันไม่หมดโดนแล้วนะ
แล้วฉันจงปวดใจแค่ไหนอุ้ยดูดู
มีสองเพลง
เออโอ้ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ย ใครไปเกิดซื้อเกิดมาดิ
บ้าดิ
หัวใจ เด
Legion Barracks
กดทำไมวะ
คอนมากดได้
Barracks has been
กดได้รอไอ้เหี้ยแล้ว
attack.
แหลกพังแล้ว
อู้พังอันเดียวไฟแม่งติดจัด
ตาย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ขามันยังไม่โมย
A Legion barracks has been destroyed.
ผมกลัว
ผู้ชายฉันเจ้า
ไอ้เหี้ย
ว่าไม่หาผมนะ
ไอ้ กูเพิ่งเกิดเองไอ้เหี้ย
โอ้ได้ตัวเดียวเอง รักหน้ายิงแรงจัด